เด็กจิ๋วทำอะไรคะ
กำลังจะโรยทรายค่ะทรายก็จะเป็นแบบนี้ด้านหลังก็จะมีให้ดู แกะอันนี้ออกมาแล้วพอเสร็จก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ
แล้วที่ลายของหนูเป็นลายอะไรคะ
ปูไปเลย
ฮะเอาเลยค่ะ
เอลซ่า
ลายเอลซ่าค่ะ
อ่ะ ปูก่อนเดี๋ยวมันเลอะ ให้เริ่มลอกจากส่วนเล็กก่อนโดยนี่ไงอ่ะเอาตรงผมก่อนลูกที่เป็นเส้นสีดำเนี่ยเส้นอย่างเงี้ย
แกะออกมาให้หมดเลยแล้ว
ทีเดียวเลย
อย่าให้สีขาวหลุดออกมาค่ะ
เอาเฉพาะสีดำลูก
เฉพาะสีดำนะคะ
ระวังลูก
มันติดอ่ะมันชอบติดนะคะเราต้องระวังค่ะ เกินค่ะ ซาตาบุค่ะ
นี่แกะสีดำหมดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เลยตรงสีดำอย่าเอามือเขี่ยสิลูกใช้โรยไปเลยโรยทั่วๆลูก อ้าว
บอกให้เกี่ยวมาอย่างนี้เลยจีน่า
จีน่าบอกเรา
ฉันบอกว่าจีน่าเคยทำ
อุ้ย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 ยาก เงี้ เดี๋ยวนะเกิดความผิดพลาดค่ะตอนนี้ผมเอลซ่าจะดำไปแล้วค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าน้องพิมพ์เขาเขี่ยเข้าไปในเนี้ยอย่างนี้ ก็โรยไปใหม่นะคะ โอเค
โรยเลยค่ะเด็กจิ๋ว
เดี๋ยวแม่เอานิ้วจิ้มไว้ให้ค่ะตรงนี้ อ่ะ
นี่ตรงให้คุณแม่เล่นเลยคุณลูกเล่นนะ
คุณแม่ตัดขอบไปก่อนเพราะว่าสีดำมันยากนิดนึงค่ะ
เด็กจิ๋ว
สีดำเสร็จแล้วนะคะเป็นขอบอันนี้เป็นทรายสีดำทั้งหมดเราจะทำสีอะไรก่อนดีคะตาสีฟ้าก่อนเขาบอกให้ทำส่วนที่เล็กๆก่อนฉะนั้นเราเล็กต่อไปก็คือตากับปากโอเคแล้วก็คิ้ว โอเคไหมคะ
แม่คะเริ่มตรงนี้ให้หนูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะแม่เริ่มตรงนี้นะคะลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะแม่ต้องเอานิ้วทิ่มไว้ก่อนเพราะว่ามัน โอเคอ่ะ ดึงออกมาเลยค่ะ ค่อยๆค่ะโอเค
นี่นะคะ
ข้างในตานี่ค่ะโอเคค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะมาอีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ โอเคพอแล้วค่ะ
นี่น่าเอลซ่าเลยเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยตาสวยเลย
สวยแล้ว ตาสวยแล้วค่ะต่อไปมันจะมีอะไรที่เป็นสีฟ้าอีกค่ะน้องพิมว่า
ชุดค่ะ
นี่ชุดไม่มีนะคะในรูปนี้จะเป็นหิมะค่ะหิมะเหล่านี้นะคะจะเป็นสีฟ้าค่ะ
อันนี้ก็สี
หิมะสีขาวค่ะคุณแม่
ไม่มันจะมีแกนของรอบของหิมะเป็นสีฟ้าตรงกลางสีขาวค่ะ ยากมันยากเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น ช่วยโอ้สวยแล้วค่ะ
นี่
น้องพิมเคาะค่ะ ตั้งลูก โชว์ ว้าวสวยแล้ว โอ้สวยแล้วว้าว
ตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำ
ขั้นตอนสุดท้ายทำผม
ผมมันค่ะ
นี่ต้องแคะผมก่อนใช่ไหม
สีดำ สีหน้าเป็นสีฟ้านี่
ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายทำผมสีเหลืองนะคะ ค่อยๆลอกเอาขาดเลยลูกค่อยๆ พิมพ์เกียร์ค่ะ เบาๆเบาๆเบาๆ นะ โอ้โห โชว์ผลงานเสร็จแล้วค่ะ
และค่ะ
โชว์หน่อย
อุตส่าห์ฮิตจริงๆค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ชอบมากๆเลย
บ๊ายบาย
เอาไปติดที่ไหนเนี่ย
ให้ไปติดที่นี่ค่ะพี่พลอยหลบกันนะ
โต๊ะคุณแม่เหรอห้ามติดโต๊ะปานนะ
โอเคค่ะ ต่อคุณแม่
แล้วคุณแม่มีผลงาน